ที่นี่คือเขื่อนกระเสียว สวัสดีครับ วันนี้ เรามา อยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็น เป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนกระเสียว นะครับ อยู่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณครับ พอดี มาธุระ ก็เลยมาจ็อกเล่นนะครับ ระยะทางสันเขื่อนก็วิ่งมา จากทางนู้นถึงนี่ก็ สี่โล สี่ สี่โลสองครับ จนถึง ประตูด้านหลัง อันนี้คือด้านหลัง นะครับ ก็ มีคนวิ่งอยู่ ใครผ่านมาแถวนี้ก็ มาซ้อมกันได้ครับ ทางตรงยาวๆครับ สี่โลสอง
อะไร
ตอนนี้วิ่งมาได้ประมาณหกโลแล้วครับ พอดี มีพี่ ที่เขาอยู่แถวนี้เขาออกมาวิ่งตอนเช้าเหมือนกัน เขาแนะนำให้วิ่ง ออกมาทางขวา ของด้านหลังของสันเขื่อน นะครับ ก็จะเป็น วิวนี้เลยครับ วิ่งเลาะตามถนนดำมา สันเขื่อนเราเห็นริบๆอยู่นู่นครับ นู่นนะครับ สันเขื่อน นั่นนะครับ อันนู้นเราสตาร์ทจากตรงนู้นมาครับ ก็จากตรงนู้น วิ่งมา จนสุด สันเขื่อน สี่โลสองครับ แล้วก็วิ่งต่อมานี่อีกประมาณ โลกว่าๆเกือบสองโลนะครับ นู่นแหละครับจะมีทางไปต่อครับ นู่นริบๆเลย ก็ ใครผ่านมาก็ แวะมาวิ่งได้ครับ อากาศดีครับเช้าๆยิ่งหน้าหนาวยิ่ง โอ้โหขนลุก ก็เดี๋ยว เราก็จะวิ่งกลับนะครับ กลับทางเดิม ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งกลับ เราวิ่งจากนู้นนะครับ เดี๋ยว เราก็กำลังจะวิ่งกลับ ร้อนครับวันนี้ วันนี้อากาศร้อน รีบๆเลย นู่น จบแล้วพอ ที่เหลือคูดาวแล้วอีกโลนึง สิบเอ็ดโล เหนื่อย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงแล้วเกือบเกือบเจ็ดโมง ก็ ดีครับแนะนำใคร ใครมาแถวนี้ก็ แวะมาวิ่งกันครับ อากาศดีอากาศดี มีทั้งคนขี่จักรยาน คนวิ่ง มีครับ ก็ สุด สุดทางก็น่าจะประมาณสิบสองโลครับ จบที่สิบสองโลวันนี้ แต่โลสุดท้ายนี่ขอคูลดาวน์ เพราะว่า บนสันเขื่อน ตั้งแต่ขึ้นสันเขื่อนมาก็ ซัดมา เพชร ประมาณ สี่สองศูนย์ สี่สามศูนย์ มาประมาณ สามโลกว่าๆ พอพอเหนื่อย เนี่ยครับมี ก็มีพี่ๆเขาก็มาวิ่งกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ขอจอกกลับ ถนนลาดยางมะตอยทั้งเส้นนะครับ จนถึงนู่นเลยที่ผมไป รอบอ่างเก็บน้ำ ก็ ตรงนี้จะเป็น จุดเริ่มต้นนะครับเราสตาร์ทกันจากตรงนี้ ก็จะมีจักรยานให้เช่าครับ คันสามสิบบาท ขี่ไปเลยครับขี่จนเบื่อครับ เนี่ยครับเขื่อนกระเสียว นี่ครับ เราวิ่งไปถึงนู้น ไปกลับสิบสองโลครับวันนี้จบปิ๊ง พอดี โชคดีมีน้องชายวิ่งคอยบริการน้ำให้ นี่นี่นี่